สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ มาแล้วรถข้าวตุ้มก็มาแล้ววันนี้แม่งอย่างน้อทางหน้าเนาะญาติญาติผู้สาดผู้เสือพ่อข้างหน้าคุณเอาละเอาละงานนี้
อบตส่วงนี้อบตมาลุยมาพวกผู้สารไปว่าเห็นบ่นี่
ศึกแย่งชิงกันวันนี้
แม่ขาไปงานไหนนายกเสร็จแล้วงาน
เกิดการเถียงกันเกิดขึ้นแล้วบัด
เสียงผ้าดังตึ้งเลยมาแบบ
เรื่องเลยครับบ้าน
เอวมันลัน
บ้านโพดย่างครับ
พูดอีพอกันใส่
โพดย่าง
พอกันใส่มาเลยเฮ้ย
ผู้ใดผู้ใดผู้ใด
โอ้ยแล้วไผ่จะจะมาหัวโอ้ยไม่ได้ไข่พ่อ
เส้นนายกเนี่ยผมนี่หน่อยแหลมผมต่อยน้ำก่อน
แหลมกูเลยไปจูดไฟเอานี่หลังกู
เห็นบ่นี่ไปใหญ่อยู่สีแท้หัว
ว่ากูจะที่ไหนเนี่ย
โอ้ยเออรุ่นนี้แม่บ่รุ่น
วันประดัดละ
ไอ้เขียนมาไง
สาดปิ้วเลยเว้ยบัดนี้เริ่มแล้วเริ่มแล้วบรรยากาศแย่งชิงพื้นที่
ไอ้ทำลายเราใส่ทำลายทำลายเดี๋ยวเอามาเฮี้ยงกันเบิดเลย
มองนี้
ไฟไฟเขาอัด
แม่
โอ้ยไฟหน่อยบังเลยเขาเต้นบางนี้เขามานั่งไฟหน่อยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
แฟนคลับเฮาเนาะ
เออ
วันนี้เขาสินุ่งเสื้อสาวน้อยมากมื้อนี้เขานุ่งเสื้อนายก
<laughs>
ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง อยู่ติดกันกับบ้านน้องฟิล์ม
ไอ้ยังว่าบ่ต้อง
โอ้ข่อยบ่ได้นอนย้อนข่อยเบิ่งหลาย
บ่าวตุ้ยก็เอาเอาโทรศัพท์ไล่ตามถ่ายเขาเขาก็ย่างหนีย่างหนีย่างหนีมา
ตุ้ยเอ้ยโอ้ยมันมันเบิ่งหลายตัวในโทรศัพท์นี่เบิ่งจนตาเปียก
อันนี้บ้านน้องฟิล์มเหรอครับ
แม่นจ้ะป้าป้าน้องฟิล์มเองโอ้ยจะไปนี่บ่คือเดียว
สามโลสามโล
บ่ถึงสามโลดอก
น้องฟิล์มมันเคยมาเรียนอยู่นี่
แม่นเรียนอยู่นี่
แต่จักหน่อยเพิ่นมักร้องเพลงร้องเพลงนี่บ่
แต่ว่าบ่แม่นว่าว่าตีฮอดอกฮอมันฮอมักร้องเรื่องฮอเสียง
เดี๋ยวก็ดัง
บ่ฟังฟังเสียงนะเบิ่งในโทรศัพท์นะว่าอันบ้านตัวเองสั่งสิแม่สิแม่เออบ่กันใส่พะเยา
บ่เป็นหยังนะตีเพื่อกอบบ่เป็นหยังครับเอาฟิวเลยแม่ ฟิวมาแล้วฟิวมาแล้วฟิวมาแล้ว
แล้ว
ไปฟิวแล้ว
เบิ่งตาที่ยังยังแก่สารหมูเจ้าสิโว้ย
ครั้งแรกในชีวิตนี่
ยังแกมาหนามาเรื่อยไป
เอาแล้ว
นายก
อันนั้นเสนนายก อันนี้
อบต
เสนอบต
เจ้าไปเบิ่งอยู่ที่เจ้าไปเบิ่งของพ่อเจ้าได้นั่นไปเบิ่งตานั่น
โอ้ จ้องแล้วทีมงานพี่น้อยยายแหลม ผู้ใดย้ายสัตว์
เมียใหญ่แหลม
ถือจับ
เฮ้ยอบตอบต
สีแท้
มาก่อน
โอ้
หาแต่ก่อนค่อยก็แล้วบัดนี้
อันนี้อันนี้ทีมงานนายกวะนี่
ฮะ
อันนี้ทีมงานนายก
แม่นจ้ะ
อันนี้ทีมงานอบต
ทีมงานอบตครับ
โอ้ศึก
เลขาสภาครับ
ไม่ยังจังแพ้ที่อบตนายกแพ้อบต
วันนี้สายจวดครับพ่อใหญ่แหลมครับ
โอ้ เป็นยังแพ้เป็นยังแพ้นายก
เขาเขาไม่ได้งอกมันไม่แพ้
เออนายกอยู่หลังให้พวกนี้เป็นกำบังให้ถึกแล้ว
แม่น
อ่า
อยู่ตั้งหนา
อยู่แต่เขาตีกันบ่กระเทยตีกันบ่ย่านแต่ผู้ชายตีกัน
อ่า
เขาจะไป
เออที่ง่ายศาสตร์หนีมาได้เลยนี่มา
อ่า
ง่ายของเราเลยไหนน่ะ
ถึกหลักใหญ่สาเด้อ
ข่อยว่าเจ้าสิได้นั่งกับข่อยนำนะ
ศึกแย่งชิงพื้นที่ครับ เกิดแล้วเกิดขึ้นแล้วศึกแย่ง ชิงพื้นที่
ครั้งแรกเจ้าว่าดีอยากอยู่ทั้งตาเนี่ยแต่เทื่อนี่ไปบ้านไหนก็บ่เคยจะได้เมื่อนอน
ในศตวรรษ
ฮะ
ได้บัดนี้
เพ่ก็
ครั้งแรกเลยในศตวรรษในรอบหลายร้อยหลายสิบปีเลย
ว่า
หลายสิบปีแล้วล่ะแม่หลายสิบปีแล้วล่ะ มารอบศตวรรษนี่กำลังมีครั้งแรก
เบิ่งว่าตุ้ยเบิ่งว่าตุ้ย คักขนาดว่าตุ้ยไหม
อีหยังบ่แม่นครับเอาซ่อนเพิ่นนะเพิ่นมาปูไว้แต่เช้าพุ่นนี่
เอ้ ย ว่าตุ้ยเช็คเรตติ้ง ทายเขาอยู่จังซี่ไหมว่าตุ้ยไหม
แต่เราผู้งามเนาะ
โอ้
อยู่บ้านนี่บ่ครับเนี่ย
ย
เฮ้ยรักหินรักษาไม่พอเป็นยังสาร
พูดน่ะแคปไว้พร้อมโอ้
ไปไล่หินที่เราอบต โอ้ยอบตจะไปง่ายแบบนี้
เอาแล้วบัดนี้ลูกน้องนายกกับลูกน้องอบตบัดนี้ เอาแล้วบัดนี้
เออ
เออให้เบิ้งให้เบิ้งเออเอาเอาจานทิ้งกันเออเดี๋ยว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 ยื่นแล้วก็ทำท่าสิตี้ให้นะ
ว่าอย่าง มันแย่งหิน
เออเดี๋ยวเออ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 
ตาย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 
เออเออเออ ศึกแย่งซิ่งบัดนี้ อ่าทีมงานนายกเจอทีมงานอบตบัดนี้เลขา
ไปนอนเอารถรถซาเล้งไปจอดทำไปเลย
เออ
ยังก็ ของไผ่ตัวนี้ของกับบ้าน เอาไว้เพิ่นเนี่ยเพิ่นใส่ตรงไหน
ไปพนันมีผู้หญิงบ่
ระวังถึงใหญ่อีกเด้อบัดนี้
ศึกแย่งทิ้งสถานที่ไปเมื่อสาดเสียเลยในเมื่อนี้เบิ่งเนี่ย
บ่แม่น
เจ้าเมื่อที่ไหนเจ้าเมื่อเบิ่งของใหญ่เลยเจ้าเมื่อเบิ่ง
เมื่อ ลูกน้องนายกกาเมื่อวะล่ะบัดนี้
เมื่อเสียเลยนี่
สิอยู่ไสอยู่แตะมันบ่สูงอยู่บ่
ของใหญ่คนเมื่อเราเมื่อเลยดิ
อย่าเมื่อได้แม่
เมื่อที่ไปถอนแมง
เอามันสิสาสิเสีย
บ่เสียก็สร้างมันสิไปถอนแมงกับก้อยบักหอย
เออ
เสียกระซังเลยล่ะ
กินบ่ก้อยบักหอย เสียมาสู่
กินครับ ครับ
ครับครับครับเดี๋ยว สิไปถอนแมงตาเตานะคะ
ครับ
แล้วก็ก้อยบักหอยแล้วก็ถอนแมงตาเตา
อ่า
สิมาเบิ่งหมอลำเวลาปวดเหี่ยวสิออกปองนี่
อ่า
มีเอาพันใหม่เนาะ เนี่ยเนี่ยของเขาไว้ลูกพี่ตรงนี้
ฮ่า
หาคันหกใหม่ฮอเนี่ย
นั่งฟังเตเว่นแล้วนั่นน่ะ
ยอมเลยแบบว่าใครก็หุ่นยอดเลยอยู่เลยกิงมิง
อยู่คิงมิงนั่งฟังแต่เที่ยงมุนน่ะ บ่ยอมลุกเลย
นี่นี่ไปเบิ่งอยู่วนไปเบิ่งอยู่บ้านอันนี้โคกย่านเหมือนกัน
อ่า
ยันป้ายใส่เสื้อให้ย่างไปจอดบ้านโคกย่าน
<laughs> เอา จับสาเสียด้วยนี่
สวัสดีจ้าเมื่อเมื่อก่อนนะจ้า
อ่า
เดี๋ยวอยู่อยู่ไสเมื่อแรงจะอยู่ไส
อยู่ข้างหลังนี่แหละครับ
อยู่ข้างหลังเวลามาฮอดอย่างมาตรงนี้นะเดี๋ยวจะเอาก้อยบักหอยเซอรี่ฝาก
ครับ ครับ
จ้าครับครับแล้วก็แมงตับเต่าทอด
ครับ ครับ
แมงตับเต่า
ครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้สักนี้ครับศึกแย่งชิง
บังไฟอัดบ่เต็มก็เสียวมาให้ยายแหลมมือแรง
จบแล้ว
อืม
เป่าสารได้บัดนี้ เอาฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมคลิปนี้ฝากไว้สำหรับครับสวัสดี ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ